ตั้งท่าสะก้อนเดี๋ยวเขาจะเอานี่ไปให้ <laughs> ต้นยังอันนี้ค่ะ อลังคืออย่าง อือหือ ชาติที่แล้วเป็นลิงเหรอ เออได้อยู่ บาด สุดยอดเลยบาทนี่ สมซื่อขนาดเลย ทีนี้เอาลูกมาได้มันค่ะ สั่งดอก ต้องลงมากับอนามัยเพราะว่าเจ้าหน้าที่อนามัย โอ้โห โอ้ใหญ่ขนาดเลย ได้อยู่บ่น่ะ ตัวบ่ โอ้ รู้ใครกินได้เราไปกินของสูงไปนี่ค่ะ เก็บเลยทำมะม่วงสอนนะเพราะมันสุกกับมุ้ยพอได้กินหล่นทิ่ม ถ้าจะกิน อืม อยู่ทั้งป่ายพอ มันเมื่อยมันฟ้าว
อ๋อพุ่งกระจ้า ห้ามันกระเด็นเข้าตา ตาย เนี่ยกินอย่างนี้จะมีตายนะ แทงไหมจ้า
คนลงมาก่อนบ่
เสียดายนะจานอุตส่าห์ขึ้นไปทำงานซะเนาะ
โอ้
มันก็บอกว่าไปทักมันเด้ นี่เด้มีทางกันก็
เออได้ตั้งห้าสิบบาทเลย
เรียกว่าไปด้วยไหม ก็บอกว่า
ไอ้ฮ้อนแต่วันนี้ลูก <laughs> ยอดกันมาได้ <laughs> โอ้ยสมัยเก็บมาเตี้ยนะเพิ่นมา โอ้หนักเลยโอ้โห
โอ้
โอ้ my god สุดยอดมากโอ้โห
ยอดมากมันยอดยอดมาก โอ้ไม่เสียแรงที่บักจอดขึ้นไป
โอ้โห โอ้โหห้าสิบบาทพอแล้วเกินเกิน
กาย ร้อยพูดเลย
เหลือร้อยหนึ่งพอแล้วโอ้โห
เออ
โอ้โหเอาเอาอันนี้เอาอันนี้
ตายตาย
ห้างเดียวนะครับพี่น้องครับนี่
โอ้ย ข้างเดียวข้างเดียวโอ้ย
อือห้างเดียวห้างเดียว
โอ้ตายตายตาย ห้องเดียวห้องเดียวมือกูมุ่นมาเลย
ห้างเดียวห้างเดียวแต่มันอยู่สูง
อืม
เออ
การในการ
เอาพอแล้วล่ะพอแล้วล่ะมา โอ้ย เป็นที่เป็นที่เป็นที่ โอ้ย เออ
จะไม่ได้กินละจ้ะนี่
เออ
ไม่ยัง
บ่ได้ข้าว
มึงจะพาเทได้จ้ะได้กูยังบ่ได้แล้วอยู่นะ แซ่บหมดเลยได้นี่
เป็นไม่เป้งเลย
แผนกซ่อมเดี๋ยวมึงดูมือ
ตั้งแต่เช้าพักอันยกจังหน่อยอะนะ
อืม ปั่นผ้ามาอยู่ได้เลย
ลูกซีบอกไปแล้วซึ่งนาไปละเอาเอามันไปไกลแล้วสร้างมันออกมา ไปที่ไหนเราได้ยินเสียง
ไปฮอดผู้ใดฮอดอันบ้องกักตัวโควิดผู้ใด
เออ
ลบมาบ่ได้บ่มีน้อยเดียว ลบมาเลยอีวันวะเอาบางยอดเอาไหมสิเฮือนกูคนดี คนละเห็นทางกันในกุกว้าไปเออเอาแล้วไหม
จัดไปด้วย
แม่รถวะ
ตังตีมีตี
ไอ้ที่โกงเนี่ย
เออ จ้าเอ้ยปอนะ ขึ้นกระตรวงกระตรัวมาแล้ว
ไปจะอ่อนจ้ะ ออกไปออกไป โอ้ เดี๋ยวก็ได้นุ่มนุ่ม
มันยังคารามากับคารามาเอาอยู่อันแล้วพอสตอ
เอาไม่มาสิ
เอาไม่อ๋อนี่
เอาจ้าถือไว้ก่อนจ้าถือไว้ก่อนด้วย เอาจ้าเท เอาเทเอาเนี่ย บ่บ่บ่เลย
เทนี่ลงไป แป้งทอดมันอย่างดีเทแป้งแต่ว่าอันกาแฟโคแล้ว
จ้าเทจ้าเทเทไข่มดแดง จ้ากะสิเทอันนี้แหละ อืมม่วง ม่วงไข่ ไปเอ้ย
ไข่ก็บอกแปลกอะไรได้จ้า เออ มันบ่แปลกได้
เอ้ย มัดกระต้ามัดกระต้า
มาจะได้หมด
โอ้ย
ไม่นะ
เสียขาด
อยากค่อยขาด อ้าวแม่มันม่วงลงมานะ
แม่นกม่วงลงมานะ
ไข่ ลูกจานก็ ตึงมาก
ใส่ตึงมาก
เห็นไหมเห็นไหมมัน
ขนาดแหย่สองโอ้ย
ขนาดแค่ถ้าแหย่เข้าไป
สะอาดขนาดเลยเนาะแบบจอย
ยังไม่ลึกนะเนี่ย
ขาวสะอาดอย่างแรงค่ะนะ
เออ
อ่า
มันตีงมันตีงแหง
อืมบ่งแม่มัน
ตึงอือหื
แม่บ่งอันนี้มันเป็นง่าย
อ ตึงขนาดเลย
ไปได้ไปเอาหมดออกบนจ้าแล้วมันไต่ใส่ขาจ้า เอาปฏิคือผูปากกูเนาะ
ตึงขนาดเลย ขาวขาวเนาะ ขาวยังโอ้โหบานี่จอย จอยง่ายที่จอยง่ายที่
แม่กำลังจะไป
<laughs>
ใช้ข่าวดิ
โอ้ยขาวขนาดเลย
เสียงรถไทยไป
โอ้ย
กินก่อน ขนาดยืนอยู่ซื่อๆก็ยังสิตายละ
โอ้ย อืมยังไงอยู่
ขาวขนาดเลย ไม่ไหน
ที่ตายแล้วทางน่ะ
กินข้าวมา
มันจะเงิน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 
มันคันนำแล้วมันเจ็บนำเลย
เบิ่งมันเหือมาเต็มเมื่อกระตูมันละ
เออ
เดี๋ยวมันนะค่อยจะเปียกเว้ย เออ
ตึง
นะแป้งใช่
ไข่อันน้อย
แล้วตนคนเนี่ยโอ้
แป้งใจลูก
ดาคนแย่นะโอ้โอ้เอ๊ะโอ้ เออ มามาหวานนี่จ้าจ้า มามามา
ทีนี้เห็นความจ้าความจบชีวิตเลยนะ
มาก็ให้จะถือ
มันหนักเกินไป
โอ้โหโอ้โห
มีแต่มด
เอาหมดอยู่บ่สูงอยู่บ่ โอ้ย กูจะไปทางไหนบ้าง
มันมีแต่มดมันมีแต่มด
ลีลาบ่ได้เด้ จังว่าทำมดบ่มด อ๋อจานมันห่างๆบ่นะ
เออ
ก็ว่านะเออก็ข้อนะ ห่างบ่
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่นี่
เอาอยู่ดิ
ให้มันออกไปเห็นทางใหม่เสีย
อืม
แม่น ห่างๆ
เนี่ยมันสก้อนจาน เธอมันมีไข่เด็ดดิ
บ่ทันได้แย่ห่างๆอ่ะ
ย้าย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 
ย้ายย้ายย้ายไปทางผู้จีจ้าอย่าเหยียบมันได้ เหยียบมันขึ้นขาใช่ไหม
โอ้เหยียบบ่
พี่กาอย่าเหยียบมันนะเจ้าของ
โอ้ย เหยียบ
เหยียบได้มันแม่ได้เพิ่นไปเหยียบตัวมันอันเป็นเหยียบ
ดีถุงมาแตก
โอ้ย ตายคาตีนหมดละ
โอ้
ยายเป็นงง
อย่ากลัวตรงที่ว่าบอกเขาว่าอย่าเหยียบนะ
พี่จ้าอย่าเหยียบเด้อ กูจ้ามาเต็มตีน
จุดเขตแดนแล้วด้วย
เดี๋ยวอีปู่บ่มาและบ่พ่อและบ่ เมื่อละเนาะไปปั่นคำบแดงแล้วก็เมื่อละ
ว่าจิจ้าเมื่อลูกว่าสิอยู่กับพ่อตา อ๋อตัวสุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลี
แต่เมื่อตอนนี้ก็ได้มันยังบ่ได้บุป่า
เออ
เออ
ปาด
น้ำเฮาบ่จาน
ขายแล้วมีคนจองแล้ว จอยมีคนจองแล้ว พี่โอ๊ค จองมาดูไข่มดแดงเยอะมากเร็วๆมาดูของของน้าจอยเร็วๆ เยอะมากเขาขายเป็นห้าร้อยผู้ใดนี่นะ
อ๋อ มันของกู อันนี้เดี๋ยวทิ่ม
จ่อยคอมึงค่ะ
เอ
อตัว แต่ละคน เห็นปะ
เยอะไหม
ไม่ได้ได้ไม่ได้ขับรถได้พ่อตาได้ขับรถนี่มาฝมาเฝ้าพ่อตานี่มาดูงานพ่อตา
ขับเป็นไหมน่ะ
ขับเป็นแต่ดันยิงกระโดด
ไปดันเลย
ขับมาให้เรา
โอ้โอ้ดันลงห้อง
ไปดูห้า
เอาตอนไปไปบ่ได้ย่างไปติ เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห หากินรอบบ้านขนาดเลย เข้าไปเข้าไป เข้าไปมุมผู้นะทางในข้างนี้ยอดยอดเข้าไปทางหน้า
ทางไหนเด้ทางไหนเด้จาน
โอ้
นี่จะไปเคาะเอาเลยบ่ได้เนี่ย
รดน้ำเลยครับ
ยอดย่างเข้าไปทางใน อ้อมสุดโคเลย
โคตรแล้ว โคตรละมันแล้ว
มีบ่ได้เลยนะ
มีไปใช้
เต็มที่เลย อือหือโอ้โหหลายห้างขนาดเลยอ่ะ โอ้หลายห้างหลายห้าง โอ้มันสุดยอดขนาดเลย
มันมีใครอยู่บ่หลายห้างนะเฮ้ย
โอ้นักตึงตึงนักตึงตึง
มีบ่จาน
ลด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 
เอาไม้เขาเนี่ยโอ๊ะเบ้เขาเนี่ยละ
โอ้โห เอาเท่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 
เสือ
บักส่งเอ้ยมีแต่เมะ
เมะล้วน
มาสุดท้ายพี่ตะเมเอาเอาเข้าไปไหม
ใส่ก้อยหอย